อะไรอ่ะ
นี่ครับเรียนพนักงานทุกคนนะฮะ เกิดเหตุการณ์ paranormal activity เนี่ยที่เราอยู่
อ่าฮะ
ก็คือเป็นเกิดพวกเหตุการณ์ประหลาดประหลาดนะครับผมเราก็อยากให้ดูกล้องด้วยวิจารณญาณถ้าเกิดมันมีอะไร
เหตุการณ์อะไร
เปลี่ยนแปลงเนี่ยให้แจ้ง report เลย
ที่มันเปลี่ยนแปลงจากรูปที่เราเห็นเนี่ย
report เลย
เราคลิกแล้วเรารายงาน
เชี่ยเกมมันบังคับให้เราจ้องเลยอ่ะ
แล้วไอ้คือเรารายงานได้แค่สามทีเท่านั้นเหรอแบบผิดได้สามครั้ง
แล้ว อันนี้ถ้าอันนี้ false report นะถ้าผิดได้แค่สามครั้ง
อ๋อคือถ้าผิดสามครั้งกลับบ้านเลยเหรอ
อ๋อ
กลับบ้านเลย
report เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมีสองโหมดด้วยอันนี้
แล้วเมื่อกี้บอกเอา special play
อันนี้คือ โหมด night vision
เออ
เฮ้ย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 
โอ้โหได้วิชั่นด้วย
night vision ดิใช่ป่ะ night vision ก็ดีกว่า
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันแปลก
อาจจะต้องจำพี่
อันนี้เราน่าจะต้องจำก่อนว่าเนี่ย
น่าต้องจำทุกอย่าง
โอ้
นี่คือปกติเหรอ
ตอนแรก นี่คือปกติ
หรือเป็นในตุ๊กตามันที่จริงวะพี่จริงไอ้ไอ้หลังคาเมื่อกี้ข้างบนมันมีไอ้แง่งๆสักหนึ่งสักอย่างอะ
เหมือนตะเกียงอ่ะ
เหรอ
คือคือตอนนี้มันไม่มีครูอะไรให้เราแบบจับว่าอ๋อมันจะต้องแบบนี้นะ
ไม่รู้
แต่คือตอนนี้มีหนึ่ง
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ปิดมือถือตอนงานวะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เฮ้ย special play เลยไอ้เหี้ย มึงคิดดูยามคนนั่งจ้องมอนิเตอร์อยู่แทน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 
อันนี้นะแต่ผมว่าอันนี้ตุ๊กตามอยู่อยู่แล้วเปล่า
ว่าไม่ใช่
มันอยู่อยู่แล้ว
นี่กูกำลังใจดู
ไม่ใช่ตุ๊กตาเหรอ